สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ชีวิตคู่แค่อยู่ด้วยกันมันง่าย แต่อยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่ามันยาก ใน อี พี ที่แล้วเป็นของคุณผู้หญิง ส่วน อี พี นี้เป็นของคุณผู้ชายครับ สำหรับคู่รักการให้โอกาสกันและกัน ยอมรับข้อเสียของเขา นิ่งและฟังคนรักบ้าง อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่กว่าเหตุผล การทะเลาะกัน ไม่มีคนแพ้คนชนะ เป็นผัวเมียกัน ไม่ใช่คู่แข่ง หากแฟนนอกใจ ให้ดูที่ตัวเองก่อนว่าผิดอะไรไหมบกพร่องส่วนไหน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า สิ่งที่ผู้ชายต้องการในชีวิตคู่ นำเอามาให้คุณหนุ่มๆได้ดูกัน ชีวิตคู่หากอยากให้อยู่ด้วยกันยาวๆ ก็ควรพยายามทำให้เหมือนวันแรกที่รักกัน ส่วนจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ความเคารพสำหรับในเรื่องของความเคารพนั้น คุณผู้ชายที่โตกว่าหรือเท่ากันมักจะให้ความสำคัญมาเป็นอันดับแรกครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่คนที่จะร่วมเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ควรพึงปฏิบัติต่อกันให้มากครับ ข้อที่สอง ความไว้ใจ เป็นสิ่งสำคัญอันดับที่สองในการประคองความรักให้อยู่ไปนานแสนนาน หากความรักขาดความไว้ใจกันแล้วล่ะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมานับไม่ถ้วนเลยล่ะครับข้อที่สาม การเห็นด้วย การโต้แย้งเพื่อบอกความคิดของตัวเองให้อีกฝ่ายรับรู้นั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่บางครั้งผู้ชายก็แค่ต้องการการสนับสนุนจากคุณผู้หญิงมากกว่าการตั้งแง่ไม่เห็นด้วยกับเขาครับ ข้อที่สี่ การสนับสนุน ก็อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชายเขาต้องการการสนับสนุนจากคุณผู้หญิงเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาว่าเขานั้นจะเป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ ข้อที่ห้า ความเข้าใจ ท้ายที่สุดแล้วความเข้าใจก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะยึดเหนี่ยวความรักไว้ให้ได้นานที่สุด หากขาดความเข้าใจกันไปแล้ว ไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรก็คงจะไม่พ้นการทะเลาะกันอย่างแน่นอนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า สิ่งที่ผู้ชายต้องการในชีวิตคู่ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา สิ่งที่คุณผู้ชายต้องการให้เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เกิดความมั่นคงในชีวิตคู่มากยิ่งขึ้น หากคุณสาวๆเข้าใจ แล้วลองนำไปใช้ดู รับรองได้ว่าความรักของคู่คุณจะมีความสุขและมั่นคง ไม่น้อยกว่าคู่อื่นๆเลยทีเดียวครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ